สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟส Love Tarot นะคะ มาดูซิว่าวันนี้ พลังงานความรักของใครจะเข้ามาในคลิปนี้ มีเรื่องราวซีรีส์ความรัก อยากจะบอกอะไร อยากจะเล่าอะไรให้แม่หมอได้ฟังกันบ้างนะคะ อืม หมายเลขสิบสอง สองใบเลยเหรอ หมายเลขสอง ความเป็นคู่ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ คุณสองคนน่าจะติดต่อสื่อสารกันผ่านทางโลกโซเชียลด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ไกลกัน มีการรอคอยความ ความรัก มีการรอคอยข้อความ เป็นพลังงานของคู่ เป็นพลังงานของคนที่รักกัน เป็นพลังงานของคนที่มีสติปัญญาใกล้เคียงกัน มีความคิดที่เหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าจะยามรุ่งอรุณ ไม่ว่าจะยามค่ำคืน คุณสองคนมีใจที่สื่อถึงกันอยู่เสมอๆ คุณสองคนรู้สึกว่าความรู้สึกที่คุณมีให้กันและกันเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เบิกบานใจ มันเป็นความรู้สึกที่อิ่มเอมใจ ถึงแม้บาง บาง บางคนน่ะจะไม่ได้บอกความในใจที่แบบลึกซึ้งมากๆ ให้กับกันและกันได้รู้ แต่คุณก็มีความรู้สึกดี มีความรู้สึกดี มีความรู้สึกเติมเต็ม มีความรู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ ยังมีบางคนนะที่ยังไม่ได้บอกว่าชอบ บอกว่ารัก แต่มีเขาเข้ามาในใจแล้วอ่ะ มีเขาคนนั้นน่ะอยู่ในใจของคุณแล้ว พยายามที่จะสื่อสารกับเขา ไม่ว่าจะช่องทางใดนะ ในการทุกคำพูดที่คุณสื่อสารไปอ่ะ มันคือคำพูดจากใจของคุณ หรือแม้กระทั่งเขาเองที่เขาได้สื่อสารมา แม้กระทั่งมันเป็นคำพูดที่ ที่ดูเรียบง่ายอ่ะ แต่มัน มันคือการกลั่นกรองออกมาจากหัวใจของเขาแล้วอะ อย่างคำที่บอกน่ารักจังเลย คือเขา เขาคอมเมนต์ สมมติเขาคอมเมนต์ หรือเขา เขาส่งข้อความหรืออะไรมาก็ตาม คำว่าน่ารักจังเลยนั้นหมายถึงว่าเขารักคุณอะ มันอาจจะมีบางอย่างบางส่วนที่เขาไม่สามารถที่จะบอกกับคุณได้อะ แต่คำว่าน่า ถ้า แม่หมอจะยกตัวอย่างนะ แค่คำว่าน่ารักจังเลย มันเป็นการบอกรักแล้ว ถ้าคำใดมันมีคำว่ารักอยู่ในใจอะ มันเป็นการที่เขาบอกรักโดยที่เขาอาจจะไม่กล้าบอกตรงๆ เพราะคุณดูมีเสน่ห์ คุณดูมีเสน่ห์ มากๆอ่ะ คุณดูดี คุณดูเป็นแบบ เหมือน มีออร่า ส่องประกายแสงสว่างมีออร่ากับเขามากๆอ่ะ เขาคิดอยู่ในใจคนเดียวนี่ต้องเป็นคนที่ เอาเอาเอาเป็นว่าถ้าเป็นกรณีแรกนะคุณก็ก็สัมผัสได้ว่าเขาชอบอะแต่ยังไม่ได้บอกไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกันเลย แต่รู้ว่ามีคนที่ชอบคุณอยู่รู้ว่ามีคนที่แอบรักแอบชอบคุณอยู่เพียงแค่รอเวลาให้เขา บอก เพียงแค่รอเวลาให้เขาเปิดใจเพียงแค่รอเวลาว่าเออ รักชอบกันแน่นะกล้าพอที่จะบอก แต่ในตอนนี้แม่หมอก็เห็นถึงพลังงานของการที่อมยิ้มกันอยู่ในใจอะ แต่ยังไม่กล้าที่จะพูดจะบอกอะไรแต่ก็อมยิ้มกันอยู่ในใจแล้วว่าคุณสองคนนะชอบกัน แต่ยังเก๊กเก๊กกักกักอยู่นะยังเก๊กเก๊กกักกักอยู่แต่ก็มีความสุขนะแม่หมอก็เห็นถึงความสุขที่คุณได้ เอ่อคุณกับเขาสองคนได้ได้ส่งพลังงานที่มีความสุขให้กับกันและกันอ่ะอาจจะส่งไปทางข้อความก็ได้ อาจจะส่งทางข้อความแค่นั้นมันก็ดูแบบ มีคุณค่ามากๆแล้ว นะคะหรือมีบางคนก็อาจจะอยู่ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน อาจจะแค่สื่อสารกันทางข้อความเจอกันทางโลกโซเชียลก็ได้ ยังแอบรักแอบชอบกันอยู่ ยังแอบรักแอบชอบกันอยู่แต่ว่ายังไม่ ยังไม่ถึงขั้นกับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเปิดใจอะจะมีบางคนที่ยังปิดกั้นตัวเองอยู่แบบคล้ายๆว่าอยู่ในโซนของตัวเองอะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจยังไม่กล้าที่จะเปิดรับแต่อืมคุณก็คุยกันกับเขานี่แหละแต่มีความรู้สึกว่าอาจจะคุยกันในรูปแบบของเป็นเพื่อนก่อนแต่มันไม่ใช่เป็นเพื่อนหรอกมันคือเขาไม่ใช่เพื่อนหรอกแต่ในที่นี้อาจจะแบบคุยกันไปก่อนอย่างเงี้ยยังไม่ได้ตกลงปรงใจความรักครั้งนี้แม่หมอเห็นถึงการที่ มีใครสักคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตกหลุมรักอีกฝ่ายหนึ่งมากๆเลยอะ แล้วคุณรู้สึกว่า แม่หมอว่าน่าจะเป็นเขานะและคุณน่าจะเป็นคนที่มีโซนของตัวเองเป็นคนที่แบบปิดตัวเองเป็นคนที่แบบเข้าถึงยากอะไม่กล้าที่จะออกไปจากเอ่อพื้นที่ที่ตัวเองเคยชิน คือความรู้สึกที่ตัวเองแบบคุณอาจจะโสดหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเออมีพื้นที่ของตัวเองอะฉันอยู่ตรงนี้ฉันสบายใจอะคุณกลัวที่จะออกไปจากโซนของตัวเองเนี่ย แล้วอะไรมันจะไม่ดีหรือว่านู่นนี่นั่นอ่ะมันมีความกังวลตรงนั้นเกิดขึ้นแต่คุณก็รู้สึกได้นะว่า เขาคนนี้ก็คือคนที่เหมือนมาเป็น partner อ่ะเหมือนมาเป็นแบบ มีอะไรก็ปรึกษาได้บางคนนะมีอะไรก็ปรึกษาได้แล้วก็เหมือนเป็นกำลังใจได้เห็นเขาโพสต์หรือว่าเราโพสต์อะไรหรือเราพูดอะไรไปได้เห็นเขาคอมเมนต์อะไรมาอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออ เหมือนเป็นกำลังใจ ทำให้คุณได้ยิ้มได้ ทำให้คุณได้ อย่างน้อยก็เขาก็ส่งสัญญาณมาเรื่อยๆแหละ ถึงแม้จะไม่ใช่สัญญาณที่แบบเป็นอะไรที่แบบว่าเธอรักฉันฉันรักเธออะ แต่ก็คุณก็รู้ได้ด้วยตัวของคุณเองอะนะ ว่านี่แหละคือสัญญาณ นี่แหละคือสัญญาณที่เขาใส่ใจ สัญ- สัญญาณที่เขาบอกกับคุณว่าเออเขาชอบคุณ เขารักคุณ เขามีใจให้กับคุณ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะ ยังไม่กล้าเปิดความรู้สึกในใจ ยังไม่กล้าเปิดเผย ตัวตนอะไรที่แบบว่า มากมายนะ เพียงแค่นี้เหมือน เหมือนกับแบบ ค่อยๆอ่ะ ค่อยๆอ่ะ รัก ไม่ต้องรักมาก แต่รักนานๆ อะไรประมาณนี้ จะค่อยๆเพิ่มเติมความรักไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ วันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าถ้าเกิดวัน วันหนึ่งเขาไม่ได้ไม่ได้พูดคุยกับคุณ คุณไม่ได้เห็นเขาหรืออะไรเนี่ย คุณจะรู้สึกขาดบางอย่างไป เพราะเขาว่าน่าจะเข้ามาแทรกซึม ในใจของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างหนักมากๆอ่ะ และในการเข้ามาของเขา เขาก็มีเป้าหมายด้วยว่า เออ เขาเข้ามาเขาไม่ได้แบบ มาแค่ผ่านๆ มาแค่เล่นๆนะ แต่ยังไม่กล้าที่จะ ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาแบบ พิธีรีตองอะไรมากมายเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แม่หมอจะให้ ไพ่ของแม่หมอ ตรงนี้ <laughs> คือช่วงนี้ต้องขอบอกเบื่อกันหรือเปล่า แต่แม่หมอรู้สึกว่าตื่นเต้นทุกครั้งอะที่ได้จับ คุณมาวิ่งในหัวใจของฉันทั้งคืนเลย คุณคือคนสุดท้ายที่ฉันอยากเห็นหน้าก่อนนอน เขาจะส่งข้อความหรือเขาจะดูคุณเนี่ย ในแพลตฟอร์มต่างๆ หรือเขาจะส่งข้อความที่ได้คุยกับคุณเนี่ย คือเขาอยากเห็นคุณก่อนนอน บางคนน่ะ บางคนน่ะ คุยกันทางแบบเห็นหน้านะ แต่ว่าก็คือรอให้คุณหลับ คือหลับไปพร้อมๆกัน ให้เห็นหน้ากันแบบนั้น ถ้าเป็นคนไกลกันนะคะ ฉันอยากจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่รักได้ไงแบบนี้ อย่าเกลียดกันก็พอ ฉันอยากเจอคุณคนแรกในตอนเช้า เอาจริงๆอะอยากอยู่ด้วยกันเลยเนี่ย ก่อนนอนก็อยากที่จะเจอคุณเป็นคนสุดท้ายก่อนนอน แล้วก็ตอนเช้าก็อยากที่จะตื่นมาเจอคุณเป็นคนแรกอะ คุณคือหนึ่งเดียวในใจ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินไม่มาบ่อยจัง คุณรู้จักกันทางแอปสีน้ำเงินหรือเปล่า เออ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เออ สีน้ำเงินมาบ่อยมากๆอะ ขอ ขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะ แม่หมอขออีกหนึ่งใบ ฉันอยากใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกันกับคุณ จริงๆเขาแอบชอบคุณ เขาแอบรักคุณนั่นแหละ คนคนนี้เนี่ย เขาแอบชอบแอบรักคุณ เขาจะซึมเข้ามาในชีวิตของคุณทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อย เพื่อให้คุณได้แบบ จริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก เขาก็เข้ามาอย่างนั้นน่ะ ถ้ามีบางวันนะที่เขารู้สึกว่า เออ วันนี้เขายุ่งมากเลย หรือเขาติดธุระอะไรนะ เขาเงียบไปนะ คุณจะกระวนกระวายทันทีว่าคนคนนี้ไปไหน นี่แหละคือ คือพลังงานของเขาที่เข้ามาแทรกซึม ให้คุณทีละเล็กทีละน้อย อาจจะไม่ใช่ความรักที่แบบหวือหวาอะไร แต่เพียงแค่รู้ในใจว่าคุณมีเขา แล้วคุณยิ้มได้ เขามีคุณน่ะ เขายิ่งยิ้มกว้างมากๆอ่ะ เมื่อเขา เขา เขามีคุณอยู่ในใจ เขาจะยิ้มกว้างมากๆ ยิ่งเขายิ่งนึกถึงคุณเท่าไหร่อ่ะ เขายิ่งยิ้มแบบมีความสุขอ่ะ เมื่อเขาอยู่คนเดียวเขาก็ยิ้มได้ นั่นในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเลยนะ ในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่า ถ้าคนคนนี้หายไปจาก จากชีวิตคุณใน ในช่วงในแต่ละวันนะ คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาหายไปไหนนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่นะ ไม่ ฉันไม่ได้รักเขาหรอก แต่ว่าทำไมวันนี้ไม่โพสต์ล่ะ <chuckles> ทำไมวันนี้ไม่โทรล่ะ ประมาณนั้นเลย อืม คุณค่อนข้างที่จะแบบ แอบหลงไหลกันและกันด้วยนะ สิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ แอบหลงไหลกันและกันด้วย Soulmate มันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ มันไม่มีอะไรบังเอิญแน่นอน ถ้าคนคนหนึ่งมาชอบกันน่ะ ถ้าคนคนหนึ่งมาชอบกันมารักกันเนี่ย ไม่มีความบังเอิญแน่นอน อย่างน้อยใต้สำรับลืมบอกไป Divine Feminine Divine Feminine กับ Divine Masculine แล้วก็ไพ่ Soulmate ด้วย คุณมีโอกาสมากๆที่คนคนนี้คือคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ เพราะว่าคุณจะคนที่เป็นเนื้อคู่คือพลังงานที่ดีความรักที่ส่งให้กันน่ะ อย่างที่บอกไปแม่หมอเห็นรอยยิ้มที่พวกคุณยิ้ม อย่างน้อยถึงจะไม่ได้ยิ้มให้เห็นแต่คุณเห็นหน้าในเขาในโลกโซเชียลหรือเขาเห็นหน้าคุณในโลกโซเชียลหรือในรูปอะไรแบบเนี้ยเขาก็ยิ้มได้อะมันเป็นพลังงานของของความรักที่แบบยังปั๊บยังใหม่ๆอยู่นะยังยังใหม่ๆอยู่เป็นการที่เข้าไปแทรกซึมในอนูของเซลล์ของเขาอ่ะต่างคนต่างเข้ามาแทรกซึมพลังงานนะของสองคนนะต่างมาแทรกซึมซึ่งกันและกันและตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าบ่มเพาะบ่มเพาะเอ่อเมล็ดพันธุ์แห่งความรักให้มันเติบโตอย่างที่บอกค่อยๆอ่ะอย่างที่แม่หมอรู้สึกได้ว่าเออค่อยๆซึมค่อยๆเข้ามาในชีวิตอ่ะมันเป็นการเอ่อเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความรักระหว่างคุณกับเขาวันหนึ่งอ่ะความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันจะเติบโตมันจะงอกเงยและเติบโตออกออกดอกออกผลที่สวยงามแน่นอนเป็นพลังงานที่ดีเพราะว่าในตอนนี้คุณมีมีเขาอ่ะคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะหนักใจอะไรคุณมีเขาเขามีคุณก็รู้สึกว่ามีอิสรภาพทางด้านความรู้สึกที่มีให้กับกันและกันมันเป็นความเบาสบายในความรู้สึกดีๆที่มีให้กับกันและกันนะเป็นความรักที่ดีแล้วเขาเอาจริงๆอ่ะมีโอกาสที่จะคบกับเขาได้คุยกับเขาแน่นอนแล้วก็คบกันเนี่ยแม่หมอบอกว่าคำว่าคบกันเนี่ยแม่หมอจะไม่พูดว่าแต่งงานกันหรือไม่แต่งงานกันหรืออะไรแต่เป็นการคบกันระหว่างคนสองคนน่ะมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์กันนะคะก็วันนี้คลิปนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นพลังงานที่ดีนะแม่หมอว่าเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะเอ่อหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ให้กันและกัน เพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรักร่วมกัน ช่วยกันรดน้ำพรวนดิน เอ่อ แต่โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวกันเลยก็ได้ แต่ครั้งนี้มันจะเติบใหญ่ ความรักครั้งนี้มันจะเติบใหญ่และงอกเงยแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ